มันจะไปรักได้ไงวันใหม่ ในเมื่อที่ผ่านมา ไทยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าวันใหม่กำลังแสดงเป็นวีหรือว่าวันใหม่คือวันใหม่จริงๆ ตัวของวันใหม่อะคือใคร
ซึ่งเบื้องหลังที่เราจะพาไปดูในวันนี้ครับเป็นซีนสำคัญของเรื่องครับเรียกว่าสำคัญเอามากๆเลยบอกไม่ได้ก็เอาเป็นว่าเป็นซีนอารมณ์ใหญ่ครับที่น้องสตางค์ของเราเนี่ยต้องขุดวิชาชีพการแสดงที่มีทั้งหมดออกมา
ไม่ใช่เด็กแล้วนะ กลับบ้านไป
ดูเหมือนว่าน้ำตามันจะไม่มาครับทีมงานของเราก็ต้องมาบิ้วครับเพื่อให้มีน้ำตามึงจะเอายังไงมึงจะเอายังไงมึงเล่นได้ไหมเสียเวลาคนอื่นเขาสามสิบ สี่สิบชีวิตต้องมารอหยอกนะครับเขาไม่ได้พูดแบบนั้นแต่เขาเนี่ยจะพูดเพื่อสร้างอารมณ์ให้กับนักแสดงครับก็บอกแล้วครับว่าซีนเนี้ยมันสำคัญครับเลยบอกไม่ได้ครับว่าเขาคุยอะไรกันแต่ยังไงก็ฝากน้องสตางค์นางเอกป้ายแดงของเราด้วยครับกับหนังที่มีชื่อว่า See You Again ขอเจอเธออีกสักครั้ง
สเลดครับ
นี่มันข้ามว่ะ
ใช่ มีจังหวะข้ามไอ้ ไอ้นั่นครั้งแรก
เจ็ดแปดครับสองเทคหนึ่ง
ขอทิชชู่ให้นักแสดงค่ะ
ทิชชู่มาจ้า